อ๋อเจ้าหมีอะไรเนี่ยมาชวนดูสวนสัตว์ตอนกลางคืนมันมีที่ไหนเนี่ยฮะ
เอ้าสวนสัตว์ไงสวนสัตว์ไหน
ฮะ
เอาลิ้นพันกันแล้วนะเอา
เข้าใจเปล่าฮะ
นี่คุณยายเจ้าหมีมันแปลกๆอ่ะพามาดูสวนสัตว์ตอนกลางคืนเนี่ย
สวนสัตว์ไงสวนสัตว์กลางคืนไง
ใช่
ไงเข้าใจเปล่า
เจ้าหมี เดี๋ยวอย่าบอกนะว่าแกโดนปรสิตเข้าสิงเนี่ยฮะอย่า
โอ้ย เออ
ปรสิตอะไรฮะนี่
นะอย่านะ
นี่
รู้จักไหมอะสวนสัตว์ที่เนี่ยฮะ
เนี่ยเขาปิดแล้วเนี่ยเห็นไหมเนี่ยดูสิ
มันปิดที่ไหนมันข้างหลังไอ้บ้านู่น
อ๋อโอเค
พวกเราตัวอะไรอ่ะ
นู่น เนี่ยเลย
โอ้ย
ไหน
เฮ้ยอะไรเฮ้ยเดี๋ยวไม่ใช่ละนั่นไม่ใช่ละไป
ไม่ใช่ละ
ออก
ไม่ ไอ้
เดี๋ยวโอ้ยเดี๋ยวปีนได้ไง
ปล่อยปล่อยปล่อยออกไปปล่อยปล่อยปล่อยเดี๋ยวนี้ปล่อยปล่อย
ปีนกันได้ไง
ไม่ได้ช่วยด้วยช่วยด้วย
โอ้ย
ปล่อยรถไปเดี๋ยวนี้เลยนะ
เปิดประตู
อะ ไหนๆก็มาแล้วเรามาชมสวนสัตว์พิสดารที่นี่กันดีกว่าปะเนี่ย
เรียกว่าอะไรอ่ะสวนสัตว์ที่เนี่ยเรียกว่าอะไรสวนสัตว์อะไร
ไอ้พวกเราเดี๋ยวนะ
ซูโคสิตไง
นี่อะไรอ่ะ
ไม่ใช่สวนสัตว์คือครัว
ไหน
นี่คืออะไรอ่ะ
ซอง
ได้กอริลลา
เนี่ยดูครัวซองแกนนี่
ได้
ใส่วิป
เท่
กอริลลา
ครีม
เลยหัวสอง
ไหนกอริลลา
วิ
เนี่ยกอริลลาเออ
มีใช่ไหมไอ้กอริลลากอริลลานะเหมือนพี่ต่อเลยดูดิ
เดี๋ยวว้าว คุณยายกลายเป็นกอริลลาแล้วว้าว
เออ
โอ้โหแต่ละคน โอ้ย อ๋อนี่ไงเขาบอกว่าค้นหาม็อบทั้งหมดในสวนสัตว์แห่งนี้ได้เลย
กอริลลากินเยอะจิ กอริลลาชอบกินเยอะจิ
อ๋อ
ดูโดนโดนโดน
โอ้ยถามหน่อย
กอริลลาโลเพชรกอริลลาอยู่เนี่ย
แล้วจะกลับร่างไงโอ้โหนี่อะไร
พูดเรียกแกเรียกถนน
โอ้ อุ้ยแต่นี่มันเหมือนแบบสวนสัตว์ซูโนมารีเลยนะเนี่ยทุกคน
มันคือโคซองบอกไว้ก่อนนี่ไง
เฮ้ยนี่
โอ้ติดโว้ย
ตรงแซดมีนี่ไงตรง
ตรงนี้มีด้วย
จระเข้ ฉันได้จระเข้มาคุณยาย
จระเข้เหรอ
ใช่จระเข้ว้าว
ใช่ คุณยายเปลี่ยนเป็นจระเข้เร็ว
ที่มันร้องไง
มาเดี๋ยวดูว่ายายจะเป็นจระเข้แล้วเท่หรือเปล่า
ถ้าต่อตาบีโด ที่มันร้องไงขี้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 
โอ้โหจระเข้
เป็นจระเข้
ขี้ขี้ขี้
แควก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 
ที่มันร้องยังไง
นั่นเป็ดหรือเปล่าไอ้แควกแควก
โอเค เฮ้ยนี่เจออีกแล้ว
เต็มปะเนี่ยพวกแก
เจออีกแล้วนี่ไง
เจออะไรฮะ
ต้องขึ้นไป
จระเข้เค
เฮ้ยเดี๋ยวขึ้นไปไงอ๋อทางนี้ฮึบคุยได้ช้าง
ที่ขึ้นไม่ได้
ช้างเหรอ
เดี๋ยวได้ช้างมา
ที่ทำน้ำหก
อ่ะแล้วแกรู้ได้ไงว่าช้าง
ไม่ก็ฉันยืนตรงนี้ไงข้างล่างมันมีบอกเนี่ยแกยืนตรงนี้แกกดรับอ่ะ
อ๋อทางลัดเหรอ
โอ้ยช้างตัวใหญ่จังอ่ะ
ได้
ว้าว
เดี๋ยวไอ้นั่นมันไก่และแกลนนี่
ตัวเบลเลอร์เลยช้างเนี่ย
ช้างอ่ะช้างตัวเบลเลอร์เลยอ่ะ
เฮ้ยแล้วเนี่ยนี่อะไรนี่อะไรหมาป่า
แป๊บ
นี่ตรงนี้หมาป่าทุกคนใช่หมาป่า
หมาป่าเหรอ ฉันเป็นหมาป่าแป๊บนี้เป็นยังไงฉันคือหมาเองใครเตะฉันเนี่ย
โอ้โหหมาป่าดู
เอาจริงๆนะหมีอะแปลงแล้วเหมือนหมาป่าพอฉันแปลงมันเหมือนหมาในยังไงก็ไม่รู้
ทำไมหมาป่าเดินอย่างนั้นนะเดินกับด้านอะโอ้โห โอ้ยแต่ละคน
วิ่ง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 
ช่วยเล่นให้มันแบบ จริงจังกันหน่อยตอนเนี้ย
ฉันจะกินเนื้อแกฉันคือหมาป่าฉันจะไล่ฆ่าแกฉันจะจริงจัง
ไม่ฉันไม่ใช่หนูน้อยหมวกแดงจบ
ยำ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 แกเป็นหมูน้อยหมวกแดงก็ได้แล้วต่อ
หมู <laughs> เป็นหมูเลยเหรอ ไหนรับสิ
นี่ม้าลายเดี๋ยวฉันทำม้าลายให้ดู
อุ้ยม้าลาย ไหน
ม้าลาย ม้าลายหัวเด่นโดนเหยียบหัวเด่นเลย
โอ้โห ทำไมม้าลายมันน่ากลัวจังเลยอันเนี้ย
มีตัวไหนที่มันไม่น่ากลัวบ้างอาจจะต่อตอปิโด
มันเหมือนม้าลายโดน10 ล้อเหยียบอ่ะ
เหยียบที่หัวด้วยนะหัวแบนเลยคอหัก
ใช่
เออแสดงว่าสวนสัตว์แห่งเนี้ยถูกการทดลองมาเจ้าหมี
ข้าว โอ้มันอาจจะโดนวิญญาณร้ายเข้าสิงก็ได้นะวิญญาณร้ายปรสิตอ่ะ
น่าจะใช่แล้วเนี่ยนี่อะไรอ่ะ
นี่เหรอกวางกวาง
ไหนปึ๊บ หุยกวางหุย
ใช่กวาง
ไหนดูซิเจ้าหมี ว้า
กวาง
ว
น่ากลัวยิ่งเลยเนี่ยไฟเยอะไปหมดเลย
หุยเดี๋ยว ที่ตัวมันก็มีฟันด้วยอ่ะเนี่ย
ฉันจะกินแกตัวฉันก็มีฟันด้วย
อุ้ยตัวนี้
กินเสร็จก็จะขี้เป็นอาหารเลยพวกแกกินขี้ฉันอีกทีหนึ่งบอกไว้ก่อนเลย
มี <laughs> โอ้ยอะไรเนี่ย
นี่ก็โหดเกิน
ไปเราไปอีกที่หนึ่งดีกว่าตรงนี้มีไหม
ไปไหนอ่ะไม่มีไม่ให้
ตรงนี้ไม่มีให้เก็บอ่ะเจ้าหมี
ฉันเอาไปซ่อนไว้ไม่พูดหรอก
จริงเหรอเฮ้ยเจอในนี้เจอในนี้นี่ในบ้านกระท่อมแห่งนี้
จริง ว้าวในบ้าน
อะไรอ่ะ
ไอ้ห
แพนด้า
มีแพนด้าหมีแพนด้าหมีแพนด้าหมี
แพนด้า ว้าว
โอ้
แพนด้า
มันสยดสยองเลยอ่ะ
หมีแพนด้าเขาว่าน่ารักกินมันกินเผือกกินทุกอย่างกินทั้งเผือกกินทั้งวัน
โอ้ย ไหนเอา ไหนมาอยู่ตรงนี้สิมาอยู่ตรงนี้สิหมีแพนด้า
ไหนหมีแพนด้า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 
อีแพนด้าอีแพนด้าอีแพนด้า
แต่ละตัว
เยอะ
เฮ้ยในนี้ฉันจำได้น่าจะเป็นช้างนะอยู่ในเนี้ย
มันแบบโซโนมาลี่ไม่ใช่เหรอ
ใช่แบบซูโนมาเรียช้างจะอยู่ในนี้
แกเอาตัวละครคูโคซองมาเล่นเนี่ยนะ
ซูโคซิต
เดี๋ยว โดดไม่ได้อะเจ้าต่อตอร์ปิโดฉันติดอ่ะช่วยด้วย
ร้อยติด
เข้ามาทำไมกันน่ะ
เจ้าหมีติดเหรอ
ไม่ได้
โดนเร็ว
ไม่อยู่ด้วย
เข้าไปทำไมเนี่ย
ไม่อยู่ด้วยเพราะมันโดดเพลินก็เลยขึ้นมา
โอ้ยไป reset ตัวละครไปเลย
ไม่เกี่ยวฉันจะเป็นเมีย
เน่ อย่าเอาหัวออกมาปากก็แล้วปากก็มีสอง <laughs> ปากดิ
มี
ปาก
โอ้
monster ตัวไหนที่มีปากแค่ปากเดียวบ้างล่ะ
พอทนนะกลิ่นนี่พอเลย
อะไรนะ
มี monster ตัวไหนมีแค่ปากเดียวบ้างล่ะ
นั่นน่ะดิหรือว่า concept ซูโคสิตก็คือปากสองปากเฮ้ยเจออีกอันนึงนี่คุณยายคูบอดีเก็บ
ได้เลยอันนั้นคืออะไรอ่ะไหนดูหน่อย
การเก็บการ
ไหน
บอกไว้ก่อนเลยขนาดปากเดียวยังพูดมากขนาดนี้เลย
เฮ้ย น่าจะอูด น่าจะอูดอูดปะไหนเปลี่ยนสิคูบอดี
ฉันกดแล้วอ่ะมันไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นเลย
เออจริงด้วยแฮะข้างล่างมี
ข้างในอ่ะน่ะเดี๋ยวลงไปดูให้แป๊บ
เพื่อนๆไปอยู่ไหนกันแล้วหมีตามไม่ทัน
นี่ไงเจ้าหมีฉันเห็นแกอยู่เนี่ยเนี่ยกระโดดอยู่เนี่ย
อ๋ออยู่ตรงนู้นไหนไปหยิบตรงไหนมาก่อนไหน
เฮ้ยอันนี้หมูอ่ะ
ไหนเปลี่ยนสิ
ไหนไหนไหน
นี่
ว้าว
ไอ้หมูสกปรก
กลายเป็นหมูไหนมาอยู่ตรงแสงหน่อยไหน
อีน่าเกลียดอ่ะ
หมูหิวแสงนี่หมูหิว
ไหนไหน
อีมิวหมูหิวแสง
แสง
โอ้ยเจ้าหวีแต่นี่มันมีปากเดียวอ่ะเห็นปะเนี่ยมีแค่ปากเดียวเองแต่หมู
ฮะ โอ
เดี๋ยวนะแต่ว่าขาเยอะมากเลยอ่ะ
้ ขาเหลืออะไรเนี่ยฮะ
เฮ้ยแต่ทำน่ากลัวนะ
น่าเกลียด น่าเกลียดน่ากลัว
เอา
หน้าตาเหมือนคนเล่นเลยดูดิ
หมายถึงอะไรอ่ะ
เนี่ยไอหมูเนี่ยหน้าตาเหมือนคนเล่นเลย
เจ้าหวี
วาย
อะไร
เก็บอันนี้เร็ว
ไหนอันนี้อ่ะนะ
นี่เดี๋ยว
เก็บแล้วไปแช่น้ำป่ะ
ไอ้เนี่ยหรอ
โอ้ฮิปโป
ว้า
ฉันคือฮิปโปปุลุปลาปลา
ว
โอ้เดี๋ยว
ปูติพัตโมตะมันปัตมัน
แล้วทำไมตัวคว่ำขนาดนั้นขึ้นมาสิเอา
เดี๋ยวก่อนมันติดบั๊กหัวมันติดบั๊กหัวจมดินไม่
เรียบร้อย
ช่วยด้วยไม่อยากเอาอีกแล้วไม่เป็นอะไรอ่ะ
ยายหัวจมดิน
โอ้ยแล้วจะลงน้ำมาทำไมเล่า
ติดบั๊กอ่ะหัวบั๊ก
ไม่ช่วยด้วยยาย
หัวบั๊ก
ไหนคุณบอดีเปลี่ยนเป็นฮิปโปสิ
ขี้เร็วแกนี่ขี้ใส่น้ำเร็ว
โอเคได้แหละ
โอ้แต่ละคน
เราเป็นฮิปโปต้องขี้ใส่น้ำ
ใจมา
นี่ครับฮิปโปนะครับหัวเป็นอย่างนี้นะครับ
ฮิปโปขี้ใส่น้ำ บัมก้นชนกัน
พวกแกเลิกเล่นก่อนนี่จะรีวิวจริงจัง
บัมก้นชนกันเลย
<laughs> รีวิวจริงจัง
ขี้
ปั๊มก้นแกยังงับ
เฮ้ยนี่
บัม
ตูดฉันได้
พวกแก
ก้นบัมก้น
เจ้าครูบอดี
เอาจริงพวกแกโตกันแล้วนะเล่นเลยเป็นเด็กไปได้ไหนเล่นด้วยคนไหนเล่นด้วยคนไหนเล่นด้วยคนดิ
บัมก้นชนกัน
มาปั๊มก้นกัน
โอ้ย
บัมก้นชน
ดีเนี่ย
บัมก้นชนกัน
นี่ทุกคน
นั่งเหน่งนั่งเหน่งนั่งเหน่งนั่ง
ฮะ
พี่ต่อตอร์ปิโดจริงจังอยู่คนเดียวเห็นปะ
เหน่ง
จริงจังไม่จริงโจ้บอกไว้ก่อนเลย
อ่ะพี่โจอร่อยจังเอ้ยโอโจ
แต่ละคนได้กี่ตัวบ้างไหนขอนับสิ ฉันได้8ตัว มันมีทั้งหมด19อ่ะแกนี่ได้กี่ตัว
ฉันได้ประมาณ10 ตัว
ของฉันมี10ตัว
ได้10ตัวเหรอโอ้โห
มีก็ 10
ยังเหลืออีกเยอะเลยอ่ะเจ้าหวีเราไปดูฝั่งนู้นกันมะ
ไปดิ
นี่เราข้ามลัดมาเลยทางนี้
ไอ้อะไรอ่ะข้ามรัฐได้ยังไงอ่ะฮะ
แล้วแกมาทำไม
ฉันข้ามประเทศฉันไม่ได้ข้ามรัฐ
เฮ้ยเจอปรสิต
ไอ้ปรสิตหน้าเหมือน SCP เลยบอกไว้ก่อนเลย
โอ้โห โอ้โห ไหนดูดิ
SCP 173 ดูดิดูหน้ามันดิ
ไหนขอดูหน้า
ยิ่งหน้าเงอะมากเลยอะดูดิเงอะ
มันเหมือนแบบตะขาบรวมร่างกับ SCP
ดูดิ เงอะตะขาบ SCP ดูขาซอยยิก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 เลยนะ
เฮ้ย มีอะไรอยู่ในน้ำอ่ะเห็นป่ะ
ไอ้เคเหรอฮะเคเหรอแกคิดว่าแกเป็นเคไงฮะ
กี้เหรอ
ไม่อยากลงน้ำเลยน่ากลัว อย่าลงเดี๋ยวมันคว่ำนั่นไงโอ้ยแต่ละคนเรามาตรงนี้ดีกว่าตรงนี้ยังไม่ได้มาเลยในกรงนี้
ตรงอะไรอะ
เหมือนเห็นอยู่นั่นน่ะ
ในกรงนี้อะไรอ่ะเอ้ยไก่
อะไรอะไก่เหรอ
ไก่ ใช่
ไก่เดี๋ยวลองดูไก่สิไก่
อุ้ยไก่
มันมีสี่ขากุ๊กกุ๊กไก่
จ๋า
เดี๋ยว มันน่ากลัวยังไงเนี่ยตรงไก่เนี่ย โอ้โห แต่ละคนแล้วเนี่ยเก็บยัง หุยงู อันนี้งูจะกลัวงู
เดี๋ยวดูแกนี่เป็นไก่ฉันเป็นงูอีก
โอ้
หัวนี่แน่
หาง มา เอาเหรอ
นี่ไก่ไง
นี่
แต่ละคน
นี่แน่
ไปต่อเถอะ
ฉันเป็นงูงูเลื้อยงูอยู่บนหัวพี่ต่อพี่ต่อหัวงู
โอ้ยเฮ้ยนี่มีอันนี้เก็บยังนี่
แต่พี่ต่อต้องเท่าด้วยเหรอพี่ต่อเป็นแล้วเป็นเท่าหัวงู
เฮ้ยเพนกวิน
เพนกวิน
เพนกวิน
นี่เพนกวิน
นี่มันร้องไงอ่ะเพนกวินอ่ะ
มันลองเจี๊ยบเจี๊ยบ
เพนกวินมีสองปากด้วยอ่ะ
ทำไมเพนกวินปีกเป็นค้างคาวอ่ะ
เพนกวินไงเพนกวินค้างคาวผีไง
แล้วปากเป็นเหมือนแบบปากฉีกอ่ะเป็นสี่ปาก
มันเอ๋ยพันอะไรพันค้างคาวผีพันค้างคาวผีไง
ว้าย ไปละ
อีกห้าที่รวมจับพี่ต่อหนึ่งนาย
แล้วพวกปรสิตตามมาเฮ้ยข้างหน้ามี
อีกห้าที่รวมอะไรอ่ะ
ดูดิ
งั้นเป็นอะไรอ่ะไหนเข้าไปดูดิ
อุ๊บอุ๊บฉันจะฆ่าพวกเกย์ฉันจะกินพวกเกย์บอกไว้ก่อนเลยพวกปรสิตไอ้พวกมนุษย์เต่างอย
เฮ้ยเจอแล้วนี่
ไหน
อะไรอะแกะ ไหนเป็นล่าเป็นแกะสิ
เป็นแกะวิแกะนี่ปากแกะ
อุ้ย
อุ้ยแกะขาแมงมุมเหรอ
มันแกะมันแกะ
หัวเป็นแกะขาเป็นแมงมุม
อุ้ยน่ากลัวตัวนี้สุดยอดแล้วเหมือนประมาณว่าพวกแกกำลังลุมกินฉันเนี่ยดูดิ
นี่น่าเกลียด
ใช่ฉันกำลังจะอยู่กินแก
โอ้ย ดีนะเป็นแค่ม็อบ ไม่ใช่ของจริง นี่พวกปรสิตมานี่แล้ว
ไหนฮะ
เฮ้ย
ตอนไหน
นี่อะไรอ่ะ
ไออันนี้คืออะไรเนี่ย
เฮ้ยยีราฟ
ยีราฟ
ยีราฟยีราฟ
ยีราฟยีราฟยีราฟ
ฮะ
ไหนยีราฟเป็นไง
ยีราฟยีราฟ
ว้า
ยีราฟ
วอุ้ยตัวนี้เท่
นี่ พระเอกพระเอก
โอ้ย
เฮ้ยเท่เท่ยีราฟโอ้ ฮู
ได้นี่
ไอ เอาตรงนะไอตัวเนี้ยมันให้
มาดูลำไส้มันดิ
feel เหมือนสงครามหมื่นขาเคยดูไหมอย่าง
ไม่
ไม่เคย
นั้นเลย
เคยอ่ะจบ
ดู
reference หาย
คนตัดต่อขึ้นภาพให้หน่อยขอร้องไหว้ละ
ผมว่า
นี่มีข้างล่าง
เอ้ย
อุ้ยไหนไหนไหน
มีข้างล่าง
ชั้นใต้ดินอุ้ยนี่เป็นชั้นบอสของซูโนมารีเนี่ยนี่คือบอสนะ
ไหน
บอสเหรอ
โอ้
ใช่ใครเข้ามาเล่นน่ะเจอแรด
เดี๋ยวกันฉันจะไปหาผู้ชายใจเป้า
ว้า
โอ้
ไอ้ตกความเลยเจอดูดิ
ย โอ้ย
โอ้ย
อะไรพวกไม่มีคุณชาติดูดอนเลยอะไรเดี๋ยวไม่มีคุณเลย
ดิเอ้ย spider
เจ๋ ย เดี๋ยวไปอะไร
ฉันอยากจะเป็น spider อุ้ย
วีลาสไปเดอร์แมนนี่มันฉลามเนี่ยฮะ
แมงมุมผสมปลาเหรอใช่ปะ
สไปเดอร์แมนแล้ว ปลาช็อกเกอร์ด้วยนะปลาซ็อกเกอร์ปลาดูดขี้ปลา
เฮ้ย
ดูดิปลาน่าเกลียดมากตามมาเร็ว
ไอ้กระดึบ ดูไปดูมามันเริ่มเหมือนกุ้งนะเจ้าต่อตะบิด
เออใช่ใช่
กุ้งชัดๆเลย
เออ
กูแล้วหิวเลย
เนี่ยดูดิ เอาเหรอฮะแน่
นะ
เอาปะล่ะ
จริงก็มาสู้กันปะล่ะฮะ
โธ่พวกแก
กลัวที่ไหนอ่ะ
เจ้าพวกปรสิตมาเจอกันหน่อยมา
เจอปะ
ฮะ
มาดิ
ล่ะฮะนี่
มาเปล่ามาเปล่า
มาพลังหมีว้าวแปลงร่างเป็นบักกิโลบอกไว้ก่อนเลย
โอ้โห แปลงร่างแล้วเหรอ โอ้โห
ไม่แพ้ล่ะ
สู้
แต่ละตัว
ด้วย
แปลง
แย่
ได้ ไปเลย
ว้า
จิงโจ
ว
นี่
้ว้า
แปลงร่างเป็นคนที่โลบอกไว้หมด
ฮ่าฮ่า ปะทะกันหน่อยเวล่ะโถปะทะกันหน่อย
โอ้แย่มาโถ นี่มา
นี่แหละ
มา
เลยมา
ตบเลยนี่
ที่ไหนอ่ะ
นี่แน่จะอยู่บอลเลย
แหละเจอพลังหมี
โ
แกมา
ไป
ถ
เจอ
อะไร
เป็นไง
พลังหมาในหน่อย
ควิด
มันต่อสู้กันไม่ได้เอางี้มันต่อสู้กันไม่ได้งั้นเอางี้พวกเรามาเรียงหน้ากระดานเร็ว
อะไร เรียงหน้ากระดานเคารพธงชาติอะนะ
ใครเนี่ยบะกอริลลาบอกเราให้คนดูตัดสินว่าตัวใครเนี่ยน่ากลัวที่สุด
มาตัวใครน่ากลัวที่สุด
นี่คือแรดของแกรนนี่และนี่ก็คือ จิงโจ้ของต่อตอร์ปิโดและนี่ก็คือเจ้าหมีของเจ้าหมี
หมีของหมี
และนี่ก็คือกอริลลาของแฟนคลับและนี่ก็คือหมานะ
ของแฟนคลับ
หมาป่าจะเรียกหมาในอีกแกจะเรียกหมาในอีกแก
หมาป่าของครูบอดี้
หมานอกก็ได้เอาหมานอกไม่หมาในฮะ
อ่ะ
โอเคได้
ให้ทุกคนตัดสินแล้วกัน สำหรับวันนี้พวกเราขอไปก่อนแล้วหมี
บ๊ายบาย
อย่าแย่งซีน
บ๊ายบาย
ไหนหมีน่ารักอยู่แล้วก็ต้องแย่งซีนหมีแพนด้า
หมีแพนด้าหมีแพนด้าหมีแพนด้าหมีหมีแพนด้า